เอ่อเอางี้ดีไหมคะพ่อ พ่อเล่นเพลงที่พ่อแต่งให้แม่ดีไหมคะ
อ๋อดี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 เพลงที่พ่อแต่งให้แม่วันครบรอบแต่งงานไงคะ
อืม
ใช่ครับผมไม่ได้ฟังนานแล้วพ่อ
อยากฟัง
เพลงนี้ป่ะ
ไม่ใช่นี่
เพลงอะไรล่ะ
ไม่ใช่นะหรอ
จะดีเหรอพี่ เอ่อที่จะร้องเพลงนั้นนะแบบ เพลงนั้นพ่อแต่งไว้สำหรับร้องในบ้านนะลูกคนในบ้านนะ
เอ่อถ้าไม่คิดว่า ผมเป็นคนนอกนะครับผมขอฟังด้วยนะครับ
นะคะพ่อ
พิมอยากฟัง
เดี๋ยวช่วยพ่อร้องนะ ดอกไม้ประตูเจอกันดินทรายต้นไม้ ใหญ่
แก้วน้ำจานชามบันไดโคมไฟที่สวยงาม
ขอบรั้วและริมทางเดิน ต้นหญ้าอยู่ในสนาม บ้านนี้จะมีความงามได้ถ้ามีเธอ เพราะเธอคือที่พักพิง คือทุกสิ่งที่มีความหมายเมื่อเธออยู่เคียงชิดใกล้ เรื่องร้ายใดๆไม่เกรงแม้ข้างนอกจะต้องเจอ กับเรื่องราวที่ใครคงเห็นแต่ฉันเอง ไม่คิด กลัว จากพื้นดินจนเพดานนั้นมีความหวังอยู่ เพราะรู้ว่าฉันมีเธอคอยเป็นที่พัก ใจ จะรอคอยฉันจริงๆเป็นหลักพึ่งพิงสุดท้าย จะล้มตัวลงเอนกายที่บ้านของฉัน
ของเราทุกคนเลย